แกดูอะไรอยู่วะไอ้บัง
อ๋อคลิปช่อง NXCH น่ะ
อ๋อ ดูแล้วก็กดไลค์ให้เขาด้วยนะเว้ย ไม่ใช่ดูอย่างเดียว อย่างน้อยกดไลค์ให้เขาสักคนละไลค์เป็นกำลังใจให้เขาหน่อย ทำคลิปกว่าจะเสร็จแต่ละคลิปอ่ะเขาเหนื่อยนะเว้ย เขาก็อยากได้กำลังใจจากคนดูทุกคน กดไลค์ให้เขาหน่อย เขาได้มีกำลังใจทำคลิปในทุกๆวัน
เออบอกใครวะเนี่ยบอกฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันกดทุกวัน
เออบอกไปเรื่อยๆนั่นแหละ
นี่ว่าแต่แกเหอะเรื่องของแกเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยวาสนาดีนะได้แฟนเป็นดาราสวยขนาดนั้นอ่ะอุ้ยแถมดังด้วย
เออฉันคุยแล้ว ก็น้องลี่บอกว่าไม่ต้องใส่ใจมากอ่ะ เขาบอกว่าเขารับได้
ก็ดีดีว่าแบบเนี้ยแกนี่มันโคตรโชคดีเลยว่ะจนก็จนหน้าตาก็ไม่ดีนั้นได้แฟนเป็นนางฟ้าซะงั้นทำบุญที่ไหนวะเพื่อน
เฮ้ยอะไรของแกเล่า
นี่ว่าแต่แฟนแกเขาไม่คิดอะไรมากจริงเหรอวะโดนชาวเน็ตล้อซะขนาดนั้นอะ
เฮ้ยฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกว่ะที่จะไม่คิดอะไรเลยอ่ะ มันก็ต้องมีความรู้สึกกันนิดๆแหละ แต่เธอก็บอกฉันว่าไม่ต้องคิดมาก ใครจะพูดยังไงก็ปล่อยให้พูดไปอ่ะ แถมวันนี้ก็ยังจะชวนฉันไปเที่ยวทะเลอีก ฉันก็กลัวว่าจะโดนแอบถ่ายอีกเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องกลัวโดนแน่ให้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันน่ะแล้วแบบนี้แกเอาไงต่อวะ
เอาไงอ่ะ ก็ฉันรักเธอไปแล้วนี่หว่า ก็ในเมื่อถ้าเธอจะจับมือฉันแล้วสู้ไป ฉันก็จะสู้ไปกับเธอ ฉันจะไม่ยอมให้เธออะโดนล้อแบบนี้นานหรอกเว้ย เดี๋ยวฉันจะรีบเก็บเงิน เปิดร้านที่ฉันอยากจะเปิด ทำธุรกิจให้มีเงินเยอะๆ พอที่ดูแลเธอได้
เออดีถ้าเกิดว่าแกกลายเป็นคนรวยมีตังค์มีธุรกิจดูแลแฟนดาราของแกได้ด้วยรับรองว่าชาวเน็ตอ่ะมันจะเปลี่ยนเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเว้ยจากที่เขาแบบด่าแกล้อแฟนแกเนี่ยจะกลายเป็นชื่นชมเลยนะแบบว่าแฟนแกรักคนที่จิตใจดูตอนนี้ช่วยกันฟันฝ่าจนรวยเลยเงี้ยเฮ้ยมันจะดีเลยเพื่อน
เออ นั่นแหละ พูดแล้วไปทำงานดีกว่าวะ
ไปเลยเหรอ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจะตาต่ำได้ขนาดนั้นอะ
ใช่ใช่จริงๆนางอ่ะเป็นนางเอกที่ฉันอ่ะชอบมากเลยนะตอนที่คบอยู่กับแม็กอ่ะฉันอ่ะตามกิ๊กทุกเรื่องที่เขาเล่นด้วยกันน่ะฉันตามแม้กระทั่งไอจีที่เขาลงรูปคู่ด้วยกันอ่ะโคตรน่ารักโคตรเหมาะสมอ่ะแต่พอเลิกกับแม็กปุ๊บโอ้โห ไม่เอาอะไรวะเอาคนนอกวงการอะไรก็ไม่รู้อ่ะคนไม่หล่ออ่ะ
เออเป็นดาราแท้ๆสวยก็สวยนะเว้ยดังก็ดังแล้วก็รวยก็รวยเป็นฉันนะจะไปหานักธุรกิจนู่นเลยที่รวยๆอ่ะแต่นี่อะไรแฟนกับง้อป่า
เออนั่นดิโคตรเสียดายเลยว่ะฉันอะนะก็ยังหาแฟนได้หล่อกว่านางอีกอะ
ฉันน่ะเสียดายความสวยถ้าสวยขนาดนั้นนะเว้ยไม่ต้องเอาแฟนรวยก็ได้ไปเอาแฟนดาราหล่อๆไปกินกันเล่นอ่ะโอ้โหเสียดายอ่ะเสียดายของอ่ะดันไปให้ไอ้เงาะป่านั่นกินอ่ะ
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะหลังจากที่นางเลิกกับแม็กไปแล้วอ่ะนางคงแบบไม่อยากลองของดีอ่ะอยากลองของแปลกแล้วหรือเปล่าวะ
เออก็ไม่แน่นะเว้ยแต่ฉันว่ามันแปลกเกินไปหรือเปล่าวะโอ้โหขนาดดูในรูปอะฉันยังรับไม่ได้อะมันเหมือนเงาะป่าจริงๆอะ
เฮ้ยหรือว่าอาจจะไม่แน่ พอตกตอนกลางคืนไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันอาจจะกลายร่างเป็นราชาเป็นคนหล่อๆอะไรอย่างงี้ปะ
เหมือนในหนังอะเหรอ
เออ
หรือว่านางจะแสดงหนังเยอะเกินไปเปล่าวะแบบคิดว่ามีจริงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พูดไปแล้วก็เสียดายนะนางอ่ะเคยเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งในใจของฉันเลยนะจะบอกให้แต่แบบทำไมตาต่ำไปเลือกแบบนั้นวะอีกหน่อยอะนะเดี๋ยวกระแสนางอ่ะก็คงลดลงแล้วก็ดับลงแน่ๆอะ
โอ้ยดับอยู่แล้วแหละตอนที่นางดังๆอ่ะก็เพราะว่านางคบกับแม็กไงหน้าตาก็ใกล้ๆกันหล่อสวยเหมือนกันมันก็เลยพากันฉุดขึ้นฉุดขึ้นเรื่อยๆอ่ะแต่พอไปคบคนแบบนั้นเฮ้ยเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ดับเชื่อฉันเถอะ
เออเสียดายว่ะไม่อยากให้นางดับเลยอ่ะ
ช่วยไม่ได้นี่หว่านางเลือกเองอ่ะ
เฮ้ยน้ำสวยมาก เฮ้ยสดชื่นจังเลยอ่ะ
โอ้ ยอะไรจะขนาดนั้นทำอย่างกับไม่เคยมาทะเลกันน่ะ
โหพี่ก็หนูทำแต่งงานไหมอ่ะไม่ค่อยได้มาทะเลหรอก
อ๋ออ๋อ
เออนี่พี่เดี๋ยวเล่นน้ำกันเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูพาไปเจอพ่อกับแม่หนูด้วยนะ
ฮะพ่อกับแม่เรามาด้วยเหรอ
อืมหนูบอกเขาว่าหนูจะมากับพี่อ่ะเขาก็เลยอยากจะมาเจอพี่ด้วย
มาเจอพี่เนี่ยนะ
ใช่
ทำไมต้องเอาพ่อกับแม่มาเจอพี่ด้วยอ่ะ
เอ้าก็พี่จะเป็นแฟนหนูพี่ก็ต้องเจอพ่อกับแม่หนูก่อนสิ
เป็นแฟนกันเหรอ
หึเอ้าก็พี่ไม่ได้จะเป็นแฟนหนูเหรอ
แต่ว่าเราเป็นดารานะเราจะกล้าคบกับพี่จริงๆเหรอ
นี่พี่นี่พี่สนใจพวกกระแสอะไรนั่นอยู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยหนูบอกแล้วไงว่าไม่ต้องสนใจหนูอ่ะชอบพี่ที่ความคิดเวลาหนูมีเรื่องอะไรมาปรึกษาพี่อ่ะพี่ก็ให้คำปรึกษาหนูได้ดีตลอดอ่ะ
แล้วเรื่องอื่นๆอ่ะเงินพี่ก็หาได้ไม่เท่าเราอ่ะ
โอ้ยเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะหนูไม่ใช้เงินเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
พี่นี่โชคดีจริงๆเลยเนี่ยหนูพร้อมสู้ไปกับพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
อืมสำหรับหนูอ่ะไม่เห็นต้องสู้อะไรเลยแค่เรามีความสุขด้วยกันแค่นั้นก็พอแล้วแหละ
ไม่พอหรอกพี่อ่ะจะตั้งใจเก็บเงินเปิดร้านที่พี่เคยคุยกับเราอ่ะพี่จะเปิดร้านนั้นให้ได้แล้วพี่ก็จะทำธุรกิจวันหนึ่งพี่จะต้องมีเงินมากกว่าเราแล้วก็จะดูแลเราให้ได้นะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกนะถ้าเกิดวันหนึ่งพี่มาเป็นผู้จัดการหนูไหมเดี๋ยวหนูอ่ะจ่ายเงินเดือนให้พี่เอง
หืมนี่กะจะเลี้ยงพี่เลยเหรอ
ธรรมดาเป็นสายเปย์อะนะ
ไม่เอาหรอกพี่จะต้องดูแลเราให้ได้พี่ขอสัญญาเลย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นหนูก็จะขอเป็นกำลังใจให้พี่แล้วกันนะ
ขอบคุณนะที่ยอมรับพี่ได้อ่ะ
<laughs> อืมป้ามา
เอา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 ค่อยๆเดินสิลูกเดี๋ยวก็หกล้มหรอกตัวยิ่งเปียกอยู่ด้วย
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกนะเออป้ามานี่พี่องลีนะพี่องลีนี่ป้ากับม้าหนูเองค่ะ
เออ สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า
อืมเรียกพ่อกับแม่ดิ
เออ สวัสดีครับพ่อกับแม่
งั้นเดี๋ยวหนูไปเช็ดตัวก่อนนะป้ามะเดี๋ยวมา
เดี๋ยวนั่งรอละกัน
ขอตัวก่อนนะครับ
มาเร็วพี่องลี
เออไอ
นี่คุณ
เออเออ
เห็นหรือยังเห็นหรือยังแฟนลูกอ่ะ
เออเห็นแล้ว
โอ้ยนี่ฉันเห็นในข่าวฉันก็ปวดหัวจะแย่แล้วนะฉันมาเจอตัวจริงยิ่งแย่กว่าในข่าวอีกอะ
อืมก็ตามนั้นแหละ
จะทำไงดีล่ะคุณถ้าปล่อยให้ลูกอะคบกับไอ้ผู้ชายคนนั้นอยู่อะลูกอะต้องกระแสตกแน่ๆเลยอะลูกคงไม่ได้ทำงานในวงการอีกแล้วแน่เลยอะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
แต่ว่ามันน่าเสียดายนะคุณ ตอนนี้ลูกกำลังได้ดีเลยค่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมลูกถึงรีบมีแฟน ลูกจะรีบไปคบกับคนนั้นทำไมล่ะเนี่ย ถ้าจะมีก็หาดีๆหน่อยก็ไม่ได้ คนในวงการก็ต้องเยอะตั้งแยะ ทำไมฉันจะทำไงดีล่ะคุณ
จะให้ทำยังไงก็ลูกเลือกไปแล้วนี่
นี่คุณ ฉันก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกนะที่ลูกจะเลือกคนหน้าตาไม่ดีหรือว่าจะเลือกคนแบบธรรมดามาเป็นแฟนอะแต่ฉันแค่เป็นห่วงอนาคตของลูก
เอ้ยเออผมก็เครียดเหมือนกันนั่นแหละน่า
ฉันเสียดายอะคุณ ลูกน่าจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้อะลูกน่าจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้แน่ๆอะฉันไม่เข้าใจเลยอะทำไมลูกต้องมาเลือกทางนี้ด้วยอะนี่คุณช่วยอะไรฉันสักอย่างหนึ่งสิ
จะให้ทำอะไรเล่าคุณก็รู้นี่ถ้าเราสองคนไปคุยนะลูกโมโหลูกทะเลาะกับพวกเราแน่
โอ้ยนี่เราทำได้แค่อย่างเดียวก็คือนั่งมองชีวิตของลูกแย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะแถมเรื่องดราม่าต่างๆที่ลูกต้องเจออีก
เออก็คงทำได้แค่นั้นแหละ
เออ